สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สสค.ลำพูน Channel 12 มิถุนายน
ยุติการใช้แรงงานเด็ก
และมาพบกับข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 17 มิถุนายน 2565 ประเด็นข่าวมีอะไรให้ติดตามนั้น ไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
วันที่ 14 มิถุนายน 2565 นางสาวศิริลักษณ์ ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน มอบหมายให้นางสาวสุภาวิตา บวรชัยฤทธิ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และว่าที่ร้อยตรีหญิง ชนัญชิดาสาธกลาง นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมโครงการ ส่งเสริมการมีส่วนร่วม เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ งานประกันสังคม สู่ผู้ประกันตน ประจำปี 2565 ทั้งนี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ได้บรรยายในหัวข้อ สิทธินายจ้าง ลูกจ้าง ตามพระราชบัญญัติกฎหมาย คุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 ความรู้เกี่ยวกับแรงงานนอกระบบ และเผยแพร่เอกสารประชาสัมพันธ์ ณ ห้องประชุม โรงพยาบาลลี้ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน โดยมีผู้เข้าร่วมทั้งสิ้นจำนวน 30 คน วันที่ 16 มิถุนายน 2565 เข้าร่วมกิจกรรมแนะแนวอาชีพให้กับนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน ช่วยให้รู้จักตนเอง รู้จักโลกอาชีพ มีวินัยในการทำงาน มอบป้ายตราสัญลักษณ์ GLP ให้แก่สถานประกอบกิจการที่ตระหนักถึงความสำคัญของการบริการจัดการแรงงานอย่างถูกต้องและมีจริยธรรม ด้วยแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี Good Labor Practice ลูกจ้างได้รับการคุ้มครองตามมาตรฐาน พร้อมทั้งส่งเสริมสถานประกอบกิจการเข้าสู่ระบบมาตรฐานแรงงานไทยจำนวน 2 แห่ง ได้แก่บริษัท มูลตะอิเล็กทรอนิกส์ ประเทศไทยจำกัด จำนวนลูกจ้าง 6,670 คน และบริษัท DJ Manufacturing จำกัด จำนวนลูกจ้าง 77 คน วันที่ 17 มิถุนายน 2565 ร่วมประชุมคณะทำงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดระดับพื้นที่จังหวัดลำพูน เพื่อรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลสถานการณ์ยาเสพติด รวมทั้งจัดทำรายงานสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่ และจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดลำพูน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 ณ ห้องประชุม POC ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดลำพูน โดยมีนายสมชาติ วงศ์จริยะเกษม ป้องกันจังหวัดลำพูน เป็นประธาน
ติดตามข่าวประจำสัปดาห์จากสสค.ลำพูน Channel ได้ในสัปดาห์ต่อไปค่ะ
สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน